สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเจาะลึกความสำเร็จค่ะ กับดิฉันวรัญณัฐมนการศินิกรโชติเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ เหมือนเดิมอีกเช่นเคยค่ะ รายการของเรานะคะจะมีการตีแผ่ทุกเรื่องราว เจาะลึกทุกความสำเร็จของบุคคลที่เข้ามาร่วมทำธุรกิจกับจอยคอยค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเรื่องราวของบุคคลท่านนี้นะคะ น่าสนใจมากๆเลยค่ะ หลายๆท่านคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเขาทำอย่างไรถึงได้ประสบความสำเร็จมีเทคนิคอย่างไร วันนี้มาหาคำตอบไปพร้อมๆกับรันค่ะ สวัสดีเลยดีกว่าสาวสวยคนข้างๆรัน
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับพี่ลีเลยนะคะ ขออนุญาตให้ให้ให้พี่ลีได้แนะนำตัวเองให้คุณผู้ชมทางบ้านฟัง
ค่ะ
พร้อมกับตำแหน่งที่ได้รับในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ดิฉันพุทธลักษณ์ บุญรักษ์ค่ะ ตอนนี้ตำแหน่ง Director สอง ตำแหน่ง Manager สี่ ตำแหน่งค่ะ
โอ้ Director สองตำแหน่ง Manager อีกสี่ตำแหน่งใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ลีหนูขออนุญาตนะคะ พี่ลีดูเด็กมากเลย หนูก็เดาอายุไม่ถูกเลย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> วันนี้คำถามแรกเลยค่ะ ที่ต้องถามก่อนเลย รายได้ที่ได้วันนี้นะคะ ต่อวันคร่าวๆก็ได้ค่ะ
อืม
ได้จาก Joy and Coin อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
อ๋อ ถ้าเป็นต่อวันก็คือประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน ต่อวันค่ะ
ค่ะ ก็คือต่อวันโดยเฉลี่ยแล้ว
โดยเฉลี่ยแล้วค่ะ
คือบางวันก็มากกว่านี้
บางวันก็อาจจะ หกพัน เจ็ดพัน ค่ะ
ค่ะ ก็คืออยู่ที่รายรายได้ก็คือเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณประมาณนี้ แล้วคือที่สำคัญก็คือต่อเดือนก็คือเป็นหลักที่ต้องเป็นหลายแสนเลย
เป็น เป็นหลักแสนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆต้องถามก่อนว่าสำหรับวันนี้นะคะ พี่ลีคิดว่าสิ่งที่พี่ลีได้จาก Joy and Coin เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
อืม ที่ได้อันดับ หนึ่ง คือได้สุขภาพของคุณพ่อกลับคืนมา
ค่ะ
และคุณแม่กลับคืนมา
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อันดับ สอง ก็คือได้ อ่า รายได้ที่มั่นคงนะคะแล้วก็ได้มีเงินซื้อบ้านให้คุณพ่อคุณแม่อยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างสุขสบายที่เป็นอยู่ แล้วก็ได้รางวัลชีวิตของตัวเองคือ หนึ่ง ได้บ้าน
ค่ะ
มากกว่า สี่ล้าน บาทจาก เจ ซี ค่ะ
ค่ะ ก็คือเป็น เป็น เป็นรายได้ที่เราสามารถที่จะซื้อบ้านให้ตัวเองได้
ค่ะ แล้วก็ปี
ค่ะ
ห้าหก ก็ซื้อรถเก๋ง Accord หนึ่งล้านสามแสนเจ็ด เป็นวันเกิดให้ตัวเองค่ะ
อันนี้คือซื้อเองเลยใช่ไหมคะเงินสดเลยใช่ไหมคะ
ซื้อเองค่ะ ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่ต้องได้อีกอย่างหนึ่งเลยเชื่อว่าใครที่มาประสบความสำเร็จกับ Joy and Coin ต้องได้ไปเที่ยวแน่ๆเลย
ค่ะ ได้ไปเที่ยวค่ะก็
ค่ะ
อ่า ประมาณก็ สิบ ประเทศแล้วค่ะ ที่ได้ไปกับ เจ ซี นะคะ
โอ้
ค่ะ
บอกได้ไหมคะมีประเทศไหนบ้างคือเราเป็นคนชอบเที่ยวไงคุณผู้ชม
อืมค่ะแต่ที่ไปเนี่ยประทับใจมากคือไปประเทศดูไบค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อันนึกออกแล้วเราได้ยินคนพูดถึงหลายคนเลยค่ะว่าทริปนั้นไปเนี่ย
ค่ะ
happy มากๆเลยใช่ไหมคะ
แฮปปีค่ะ ได้มีโอกาสไปต่างประเทศไกล ๆ ก็ถ้าเราไม่ทำ เจ ซี เราคงไม่มีโอกาสได้ไปดูไบแน่นอนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเมืองเศรษฐีที่เราเองบอกตรงว่าตายกี่ชาติก็ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ทำกับ
ค่ะ
เจ ซี นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ครั้งนั้นค่ะเป็นยังไงบ้าง
อืม
มีความรู้สึกยังไงบ้างได้ได้ได้มีการอยู่แบบไหนพักแบบไหนบ้างอะคะ
อืม ก็ไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองเนี่ยจะได้ไปรับประทานมื้อ ห้าพันถึงหกพัน ต่อมื้อ ก็ถือว่าสุดยอด ถ้าไม่ได้ทำ เจ ซี ก็คงไม่มีโอกาสที่จะได้รับประทาน อ่า มื้อละ ห้าพันถึงหกพัน
เราได้ยินมาว่าได้มีโอกาสไปพักที่สวยๆด้วย
ใช่ค่ะ ได้ไปเที่ยวหลากหลาย ถ้าถามว่าเราเองถ้าทำธุรกิจเนี่ย สิบหก ปี เราไม่มีโอกาสที่ได้ไปต่างประเทศเลย
เนื่องจากว่าอย่างหนึ่งคือเวลาก็ไม่มีด้วยใช่ไหมคะ
ไม่มีเวลาไปด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าจะไปก็คือค่าใช้จ่ายมันสูงค่ะเพราะไปเองเนี่ยไปทีหนึ่ง
ค่ะ
เจ็ด วัน แล้วไปเนี่ยลูกสาวไปด้วย
อืม
ค่ะ ที่ เจ ซี เป็นคนออกให้ทุกอย่าง ทุกบาททุกสตางค์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่ต้องบอกว่าประทับใจมากๆเลยสิบประเทศอะคุณผู้ชม มีดูไบใช่ไหมคะมีประเทศไหนอีกนะคะที่ที่
ค่ะ ก็ไปฮ่องกง มาเก๊า ก็ไป
ค่ะ
สอง แล้วก็ไปเกาหลีก็ไป สอง
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ไปสิงคโปร์
ค่ะ
ก็ไปแต่ละทริปก็ไปซ้อนกันน่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วต้องถามพี่ลีนิดหนึ่งค่ะ กว่าที่พี่ลีจะได้ไปเที่ยวเนี่ยคุณผู้ชมหลายท่านอยู่ที่บ้านเนี่ยต้องถามแล้วแหละว่าเฮ้ยมันทำนานไหมอะมันทำยากไหมกว่าจะได้ไปเที่ยวอะ
อืม อ่า ถ้า ถ้าทำจริง ๆ น่ะ ถ้าเป็นคนที่เก่งนะคะ เคยผ่านวงการขายตรงมาแล้วนะ ประมาณสัก สอง ปีถึง สาม ปีก็ได้นะคะแต่คุณลีไปเนี่ยคือปีที่
ค่ะ
สี่ ค่ะที่ได้ไปนะคะ
ค่ะ
เพราะตัวเองบอกตรงว่าไม่เคยทำขายตรงมาก่อน
ค่ะ
เคยทำแต่ธุรกิจส่วนตัว แต่ระบบขายตรงเครือข่ายไม่เคยทำจริง ๆ นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออยู่ที่ความสามารถของเราแต่ละคน
ค่ะ
แต่ที่สุดยอดคือที่นี่ไม่จำกัดวุฒิการศึกษานะคะ
ค่ะ
คนใบ้เขียนหนังสือไม่ได้ อ่านไม่ออก ก็สามารถจับเงินแสนได้กับ เจ ซี ค่ะ
คือจริงๆต้องบอกแบบนี้ว่าหลายๆท่านค่ะก็มักจะมองว่าพอเห็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จนะคะอย่างพี่ลีอย่างหลายๆท่านก็จะรู้สึกว่าเออเราไม่สามารถทำได้เราไม่เก่งเราไม่ไม่ได้ฉลาดเราไม่ได้มีบุคลิกดีหน้าตาดีจริงๆพวกนี้มันเป็นสิ่งที่จำกัดที่จำเป็นที่จะต้อง
ค่ะ แต่ถ้าเป็นที่ เจ ซี ไม่จำกัดค่ะ ก็ยังบอกว่าคนใบ้ก็ทำได้นะคะแต่ถามว่าคนจะไม่หล่อไม่สวยทำได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ทำได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เพราะบริษัทของเราเองเนี่ยเป็นบริษัทของคนไทย พูดจริงทำจริง จ่ายจริง จ่ายเป็นรายวันจริงค่ะ ไม่จำเป็นต้องคนสวยและคนที่เก่งและมีความสามารถทำได้ทุกคนค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็สจริงๆรันก็คิดว่าในเรื่องของสายอาชีพนะทำได้ทุกอาชีพนะอาจจะเริ่มจากการที่เริ่มเป็น ค่อยๆทำเป็นเสริมก่อนเหมือนอย่างที่พี่ลีใช่ไหมคะพี่ลีก็เห็นทราบมาว่าก็มีธุรกิจของตัวเองอยู่แล้วด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะถ้าแบบนี้ค่ะพี่ลีพี่ลีช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะรันเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านหลายคนรวมถึงรัน
ค่ะ
ถ้าวันนี้เราตัดสินใจอยากจะเริ่มเข้ามาทำธุรกิจกับ Joy and Coin
ค่ะ
จุดเริ่มต้นเราควรที่จะไปซ้ายไปขวาทำยังไงก่อนนะคะ
อ๋อ ก็คือไม่ยากหรอกค่ะ ที่ธุรกิจ เจ ซี ลงทุนแค่เพียง สี่ร้อยห้าสิบ บาท
ค่ะ
คุณก็สามารถเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทได้
ค่ะ
ค่ะ ขอให้ใจคุณ ตัวคุณรักเท่านั้นเองค่ะ ไม่ยากค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าที่บริษัทเราเนี่ยเพียบพร้อมเรื่องการบรรยาย เทรนนิง แล้วก็มีหลักสูตรของบริษัทหลา หลายอย่างนะคะ
ค่ะ
ทางทีวีก็มีให้ทีวีดูอยู่นะคะ แล้วก็ทางอินเทอร์เน็ตหรือโทรศัพท์ก็สามารถเข้าไปคลิกดูได้นะคะ
ค่ะ
ของเรามีหลายช่องทางค่ะ
ค่ะ คือจริงๆว่าอย่างแรกเลยก็คือคุณต้องเข้ามาเรียนรู้ก่อน
ใช่ค่ะ
เรียนรู้ให้ให้เป็นผู้รู้จริงๆแล้วก็ถึงจะออกไปทำงาน
ใช่ค่ะ ถ้างั้นเราจะ เอ่อ ไม่รู้จะไปแนะนำลูกค้ายังไง การทำธุรกิจหรือขยายธุรกิจอะค่ะ
ค่ะ
เอ่อ เขาก็จะไม่ ไม่รู้เลยว่าจะไปเชิญคนเนี่ย จะไปเชิญยังไง
ค่ะ ค่ะ
พูดไม่ถูก
แล้วถ้าหนูหนูยกตัวอย่างตัวเองนะหนูเชื่อว่าหลายคนน่าจะเป็นเหมือนอย่างรันนะตัวรันก็รู้สึกว่าสงสัยไงแล้วก็เชื่อว่าอยากอยากอยากจะเข้าใจว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องที่ยากเกินไปไหมถ้ามารู้ข้อมูลทั้งหมดแล้วเนี่ยเวลาที่เราออกไปปฏิบัติการจริง
อืม
พี่ลีพอจะแนะนำได้ไหมคะหนูคิดว่าการไปชวนคนคิดว่าการไปเอ่อปิดยอดคิดว่าในเรื่องของการต่อสายงานมันเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยเราทำไม่ได้แน่เลยเรานึกไม่ออกเลยอะค่ะ
อืม มันไม่ยากหรอกค่ะ คือเราต้องถามเขาก่อนว่าจุดประสงค์เขาเนี่ย เขาต้องการอะไร
ค่ะ
นะคะ ถ้าเขาต้องการอะไร ต้องการอย่างสุขภาพ เราก็ชวนมาดูที่บริษัทเรา เพราะของเรามียาสมุนไพรจีน
ค่ะ
ค่ะ และถ้าเกิด ส เขาสนใจอยากจะมีรายได้เสริม เราก็ชวนมาดูธุรกิจของเราที่แบบจ่ายรายวัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยที่ธนาคารเป็นคนโอนเงินให้เรานะคะ
อืม
ก็คือบริษัทของเรามั่นคงอยู่แล้ว สิบสาม
ค่ะ
ปีแล้ว เป็นของคนไทย
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับตัวพี่ลีเองอยู่ที่ Joy and Coin มาปีนี้เป็นปีเท่าไหร่แล้วนะคะ
ปีที่ เจ็ด แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆมันก็สำคัญในเรื่องของการที่เราต้องมีความอดทนด้วยเนาะจากที่ฟังมา
ต้องอดทนค่ะ
คือ
เพราะว่าการทำธุรกิจนี้บางคนใจร้อนนะคะที่เขาอยู่กับเราไม่ได้บางครั้งเนี่ยเขาใจร้อน
ค่ะ
มาทำยังไม่ทันไรไม่เข้าใจ ก็คือจะไปที่อื่นเสียก่อน
ค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะฝากผู้ชมทางบ้านว่า การทำธุรกิจที่นี่มั่นคงแน่นอน ขอให้คุณอดทนและสู้ ภายในปี สอง ปีคุณก็มีเงินแสนเงินล้านได้ค่ะ
ค่ะสำหรับตัวพี่ลีเองเนี่ยมีวิธีการคิดอย่างไรบ้างที่ทำให้ตัวเองสามารถที่จะยืนอยู่ตรงจุดนี้ได้
อืม อันดับแรกก็คือเราต้องซื่อสัตย์กับเขาก่อนค่ะ และซื่อสัตย์เนี่ยคืออันดับที่
ค่ะ
หนึ่ง ที่เราจะได้ใจลูกค้ามาขยายทำงาน ช่วยเราในการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ย อันดับแรกคือเราต้องซื่อสัตย์กับทีมงาน แล้วก็รักเขาเหมือนลูกเราจริง ๆเพราะบางท่านเนี่ย
ค่ะ
บาง บางท่านน่ะไม่ได้รักเขาจริง อ่า หวังมาให้เขาต่อได้ตังค์ แล้วก็ปล่อยทิ้งเขา อันนี้ก็มีเยอะค่ะ สำคัญมากเลยตรงนี้อะค่ะ
หมายถึงว่า มีในรูปแบบนั้นด้วยเหรอคะ
เอ่อ ก็มีคนหลากหลายนะคะ มีคนหลากหลายมาก
ค่ะ
แต่ทีนี้ว่าในกรณีถ้าอย่างทีมคุณลีเนี่ย ก็คือจะไม่มีนะคะ
ค่ะ
ก็เราก็จะช่วยคำแนะนำให้เขา อ่า ถูกวิธี เขาจะได้เดินที่ได้เร็วขึ้น
ค่ะ
โดยไม่หลงทางไปที่อื่น อย่างเงี้ยค่ะ
อืมจากที่พี่ลีเล่าให้รันฟังมารันพอจะนึกภาพตามว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอได้มีการทำสายงานที่มีลูกทีมมีทีมงานมันก็จะมีทั้งปัญหาต่างๆมีทั้งสายงานที่ทำให้รู้สึกว่าเกิดปัญหาอย่างที่พี่ลีบอกว่าสายงานพี่ลีเนี่ยค่อนข้างจะไม่มีปัญหาหนูอยากให้พี่ลีลองเล่าให้หนูฟังได้ไหมคะถึงสายงานที่สายงานอื่นๆแล้วกันหรือว่าสายงานที่เกี่ยวข้องอะไรเงี้ยที่พี่ลีได้บอกมาว่ามันมีปัญหาเหมือนกันปัญหาส่วนใหญ่มันเป็นปัญหาเกี่ยวกับทางด้านไหนอะคะ
เอ่อปัญหาส่วนมากบางครั้งอะทีมงานไม่เข้าใจนะคะ
อืม
บางครั้งเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ ย มาบ้างไม่มาบ้าง แต่ทำไมคนอื่นที่เข้ามาทุกวัน ทำไมเขามีรายได้
ค่ะ
แต่ทำไมเขาถึงไม่มีนะคะตรงเนี้ยคือเราก็จะ
ค่ะ
เอ่อ จะเจอเสียมากกว่า เพราะว่าคนไม่เข้าใจระบบการทำงาน ก็จะทำไมฉันถึงไม่ได้ตังค์
ค่ะ
ทำไมคนนั้นมาทีหลังได้ตังค์
อืม
ก็คือบางครั้งคนเราทำไม่ครบเงื่อนไขของบริษัท ก็จะไม่ได้เงินค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งสำคัญเลย
สำคัญ เพราะบางครั้งเขาไม่เข้าใจเรื่องรายได้ของแผนการตลาดค่ะ
มันเป็นเพราะว่าพอมีโอกาสได้เข้ามาร่วมทำธุรกิจปุ๊บก็ทำเลยโดยที่ไม่ได้มาศึกษาข้อมูลก่อนถูกไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมเอาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมในช่วงหน้าดีกว่าค่ะรันเชื่อว่าหลายคนและอยากจะทราบแน่นอนว่าเป็นการทำงานลูกทีมของพี่ลีเนี่ยมีวิธีการทำงานอย่างไรปัญหามันเกิดขึ้นไหมนะคะหรือว่ามีวิธีการที่ทำให้ลูกทีมเนี่ยสามารถเดินก้าวหน้าต่อไปได้อย่างไรช่วงหน้าค่ะเราจะมาพูดคุยเรื่องนี้กันและช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมเราจะมีการเปิดสายนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ สอง เก้า สอง หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า ค่ะมีคำถามอะไรอยากจะสอบถามพี่ลีกริ้งกรางกันเข้ามาเลยค่ะช่วงหน้าค่ะพักกันสักครู่ค่ะ